อะไรวะนะ เราต้องข้ามถนนแบบระมัดระวัง อะไรเฮ้ยอย่างน้อยก็ดีเฮียไม่มีเด็กแว้น คนไทยนี่ก็ดีเหมือนกันนะมาดูดิ ขับรถก็เรียบร้อย
โอมสิทธิเธอ
อะไรวะมอไซค์อ่ะมีสองล้อ แต่ถ้ามันอยากหมออ่ะก็หมออาชมอง โอ้ย yo what the fuck
มึงก็เดินตามทางของมึง บทชีวิต
เอาเอาเอา
That I never would know. Treat me like what? Doing the things that I never would know. Treat me like what Don't get me dirty.
ไอ้เหี้ยรถลิ
Yo และนี่คือ
เอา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 ยกล้ออะไรเดี๋ยวเอา
พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟัง
เฮ้ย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 เชี่ยฮอนด้าเวฟ พอขับฟอร์จูเนอร์เปิดเปิดไฟสูง กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดวินมอเตอร์ไซค์อยู่มาไกลไหม
ตอนนี้กำลังสร้างงาม
ศึกชี้ชะตาระหว่าง Lamborghini และ Isuzu D-Max นี่นะครับยูเทิร์นด้านหน้า วิธีการยูเทิร์นรถนะครับ
Would know. Treat me like what.